สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนา ครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล กรมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุ พลม2คลื่นความถี่963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ ก็โมทนาญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะก็มี คุณโยม สุนันท์โดมทองและครอบครัวนะ ร่วมทำบุญทุกๆอย่างมา 2,000 บาท นะร่วมทำบุญ สนับสนุนนะ การเดินทางไปนมัสการ สี่สังเวยนะที่ประเทศอินเดียมา 1,000 บาท แล้วก็บำรุงรายการธรรมะ500 บาท คุณโยมสวนีเหล่าพานิชกุล ร่วมทำบุญสร้าง นะสปอตไลท์มา 1,000 บาท คุณโยมไพศาลและก็คุณโยมสุภีสานาค และครอบครัวนะร่วมทำบุญสร้างสปอตไลท์มา550 บาทนะก็อนุโมทนากับญาติโยมทุกๆคนนะ ที่ได้ร่วมทำบุญกันมา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ญาติโยม ได้เดินทางกันไปบำเพ็ญกุศลณสถานที่ต่างๆนะเพราะเป็นช่วง เทศกาล กฐิน ก็ไป ถวายกฐิน นะในที่ต่างๆ พอดี ว่าช่วง ของปีนี้เนี่ย ก็ขออย่าให้ประมาทกันนะเพราะว่า ทุกๆอย่าง มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย นะซึ่งเรา ได้ยินข่าวคราวแล้วก็โอ้ นะญาติโยมอย่างดูสิทางใต้ ฝนก็ยังตกน้ำท่วมอยู่ นะช่วงเขา เร็วนะก็ปกติ ส่วนทางเหนือทางอีสานก็แรงแล้ว นะทุกๆอย่าง มันไม่เหมือนเดิม ทาง นะใจกลางเมือง ก็เงียบไป เงียบเหงา เงียบวังเวง นะตอนกลางคืนก็ยิ่งเงียบเลยญาติโยมนะ ระวังโจรขโมยก็เยอะขึ้น แล้วก็ ระวังก็คืออุบัติเหตุ นะ จะมีเกิดขึ้นเยอะเพราะช่วงนี้ผู้คนเดินทางไปทำบุญกันเยอะ ก็มีเหตุอุบัติเหตุ เกิดขึ้น จะด้วยความประมาทหรือด้วยเหตุอื่น นะ จะเห็นว่า รถตกเหวก็มี รถ พลิกคว่ำ ตายเป็นกลุ่มๆตายเป็นคณะคณะ นะซึ่ง ทุกคนขอให้ มีสติ แผ่เมตตาทุกๆวันนะ แผ่เมตตา นึกถึงมหากุศลที่ตนเองทำ พยายาม แผ่เมตตาทุกๆวัน ขอให้ อันตรายต่างๆ ให้มัน หมดไป เสนียดจังไรต่างๆให้มันหมดไป อันตรายทุกๆอย่างให้มันพินาศหมดไปนะ นึกถึง องค์พระพุทธเจ้าที่เรา เคารพศรัทธาที่เราบูชาเนี่ยพยายามนึกถึงให้ได้ตลอด แล้วก็แผ่เมตตาให้ตลอด นึกถึงตลอด นะเพราะว่า ช่วงนี้นี่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมดเลยนะอย่างความเจ็บป่วยเจ็บไข้เนี่ย จะเป็นโรคพิสดารใช่ไหม เจ็บป่วยแล้วหาสมุฏฐานไม่พบ หาสมุฏฐานไม่เจอ นะนึกๆก็ตัวร้อนขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ ไอขึ้นมาอย่างนี้ เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไป โรงพยาบาลไปตรวจไปเจาะ ผ่าทั้งตัวก็ไม่พบ นะเพราะมันเป็นพิษ พิษในสิ่งที่เราไม่เชื่อ ก็คือ พวกพิษของยักษ์ของนาคของครุฑ ของอสุรกาย ที่ ตายยัง ไม่ถึงกำหนดเวลานะ เยอะมาก นะยิ่งยุคก่อนนี้นะยุค ในแต่ละยุคสมัย ตกตายไป เพราะ ได้เวลาของเขา จะขึ้นมา เพราะผู้คนเนี่ย ไม่มีคุณธรรม นะไม่มีคุณธรรม ไม่มีความกตัญญูกตเวที ไม่มีหิริโอตตัปปะ นะไม่ละอายต่อบาป ไม่เกรงกลัวต่อบาป นะพากันเบียดเบียนกันและกัน พากันกลั่นแกล้งกันและกัน สิ่งที่ถูกก็ว่าเป็นผิด สิ่งที่ผิดก็ทำให้เป็นถูก มันวิปริตผิดเพี้ยนไปหมด ทุกๆอย่างมันก็เลย โผล่มาหมดญาติโยม นะ มันเหมือนกับดึง ดวงจิตดวงวิญญาณที่ตายก่อนกำหนดเวลา ยังไม่ได้ไปไหนยังวนเวียนอยู่ ให้มาใกล้เรา เพราะว่า พวกเราเอง ประมาท นะ ทำให้ โลกมันวิปริต นะเพราะขาดศีลธรรมอันดีงาม ทำให้ เกิดพิษภัยต่างๆขึ้น ทำให้เกิดความเดือดร้อนขึ้น มันเป็น ความผิดพลาดของพวกเราเอง ที่ทำกัน ทำให้แก้ไขไม่ได้ เพราะ ยิ่งแก้ มันก็ยิ่ง วิ่งเข้าไปหากองไฟ ยิ่งทำ มันก็ยิ่งถลำลึก นะ เราต้องย้อนกลับมา นึกถึง คุณธรรมอันดีงาม นึกถึงองค์พระพุทธนะที่เราเคารพนับถือ แล้วก็แผ่เมตตา นะช่วยกัน สร้างคุณงามความดี สวดมนต์นะไหว้พระกัน เราจะได้ข้ามผ่านช่วงอัน วิกฤตนี้ไปได้ นะมานมัสการกราบไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์ มา สวดมนต์กัน นะ เพราะ ภัยอันตรายเนี่ย เกิดขึ้น ทั่วไป ถ้าเราประมาท นะเราก็จะ เดือดร้อนโดยหาสมุฏฐานไม่เจอ หาเหตุไม่เจอเป็นเพราะอะไร เพราะเราไม่เชื่อ ในเรื่อง เวรกรรม เราไม่เชื่อในเรื่อง เทพเทวดา เรามีแต่ลบหลู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลบหลู่ความดีงาม ตั้ง คนที่ไม่เหมาะสมในตำแหน่ง ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เกี่ยวข้องกับ ศาสนสถาน โบราณสถาน ซึ่งเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของบ้านของเมือง ทำให้มีการทุบทำลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านของเมือง เปลี่ยนแปลงไป จำนวนมาก นี่คือ ความเป็นไปนะญาติโยม ฉะนั้น ขอให้อย่าประมาทกัน นึกถึง องค์พระพุทธที่เราเองเคารพ ศรัทธา กราบไหว้เป็นประจำนั่นแหละ พยายามนึกอยู่ในใจหรือว่านึกให้ได้ตลอด ไปไหนขอให้นึกตลอด จะได้ปลอดภัย เพราะว่าทุกอย่างมันจะ หนักขึ้นหนักขึ้น ขอให้ อย่าประมาทกันนะแล้วก็ สร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตา ไปทั่วทุกสารทิศ ให้ความร่มเย็นให้ความสงบเกิดขึ้น ให้เกิดความรัก เกิดความไว้วางใจ ต่อกันและกัน อย่ามีจิตคิดร้ายประสงค์ร้ายต่อกัน กล่าวคำก็ขอให้กล่าวคำด้วยความเมตตา มีวจีกรรมประกอบด้วยความเมตตา กายกรรมประกอบด้วยความเมตตา ตั้งจิตอันประกอบด้วยเมตตาไว้ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะเอาเมตตาไว้ ทั่วทุกสารทิศญาติโยมขอให้มีเมตตาต่อกัน อย่าเบียดเบียนกัน ทุกคนที่มีความทุกข์อยู่ปัจจุบันนี้ทุกข์มากแล้ว อย่าเอาสิ่งไม่ดีไปท่วมทับกันเลย อย่าเอาความร้ายไปใส่กัน ให้เอาแต่ความดีให้กัน รู้จักให้อภัย ยกโทษให้กัน มันจะได้ทุเลาเบาบางลงไปนะญาติโยมนะ ไม่ใช่อภัยแต่ปาก ปรองดองแต่ปาก แต่จิตใจข่มเหงทำลายกัน มันไม่ใช่ ปากก็ว่าปรองดอง ปากก็ว่าเมตตาทำคุณงามความดีแต่จิตใจ มีแต่ความประสงค์ร้ายคิดร้ายต่อกันมันไม่ถูก ฉะนั้นขอให้ตั้งจิตอยู่ในความเป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อกันและกัน ปรารถนาดีต่อกันและกัน นั่นแหละนะจึงจะทำให้ความสุขความสงบเกิดขึ้นญาติโยมที่ฟังรายการนะ ประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่กำลังออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างพุทธภูมิแห่งนี้ให้สำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบ สร้างดินแดนพระศรีอริยเมตไตรให้สำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบนะ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญสร้างสปอตไลท์ นะส่องสว่าง มหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณ7 ชุดด้วยกันนะชุดละ 3,500 บาท มาร่วมทำบุญกันได้ หรือญาติโยมประสงค์ที่จะสนับสนุนนะ การเดินทางไปนมัสการ กราบไหว้ สี่สังเวยนะที่ อินเดีย นะ ก็สามารถร่วม สนับสนุนกันได้นะญาติโยมตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโณ วัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพ 10800 พระมหากรีฑาวชิรญาโณวัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพ 10800 ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชี 1940636374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 1940636374 ญาติโยมนะ ทุกๆวันพุธเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม วันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมนะมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พระพุทธเจ้า 28 พระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์นะที่จะ นะมา อธิษฐานมาให้อธิษฐานจิตนะที่ ธรรมศาลาแล้วก็อโรคยาศาลาแล้วก็มหาธรรมเจดีย์ภูสุวรรณแห่งนี้ เพื่อกำจัด โรคภัยไข้เจ็บสิ่งไม่ดีต่างๆนะก็มาได้ทุกวันหรือญาติโยมประสงค์จะให้หมอไพศาลสานาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป วันเรียบราบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ประมาณ3 ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทาน อันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมเทวานามามิหังนะมะพะทะอาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนจงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร